ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำดวนค่ะ วันนี้กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตานะคะให้กับพังลำดวนนะคะ มาจนถึงสิ้นปีนะคะ สู้กันมาได้อีกปีเนาะนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คนรักช้างทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้ความรักความเมตตานะคะ อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะให้กับครอบครัวพังลำดวนนะคะ ให้ผ่านพ้นวิกฤตนะคะมาได้นะคะ หลายปีนะคะ ตั้งแต่โควิดนะคะ จนถึงตอนนี้นะคะ สาธุบุญกับคนรักช้างทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ และอนุโมทนาสาธุบุญนะคะ กับผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านเมตตานะคะ ผลไม้หวานๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับพังลำดวนด้วยนะคะ ยายๆเห็นอ้อย เห็นอ้อยหันมากันใหญ่เลย ตอนแรกหันหน้าไปทางนู้นนะคะ ตอนแรกหันหน้าไปทางนู้น อ่ะยายเมื่อกี้หันหน้ามาตอนนี้ได้หญ้าแล้วนะ แบ่งยายๆกันสักหน่อยนะคะ แบ่งยายๆกันสักหน่อย ป้าทับทิมก่อนเลย ป้าทับทิมเว่นเวอร์มาก ทับทิม โอ้ ถึงบ่ล่ะ ยายสี อ้าว ยายสี อ้าว ยายสีไพรให้กล้วย อู้ ทับทิมกินไวมาก กวักแล้วกวักอีก ยายต้อยยังไม่ได้กิน ทับทิมอีกรอบนะคะ โอ้ย หันมาแล้ว <laughs> พอก่อน ให้ยายสร้อยก่อน ยายสร้อยยังไม่ได้กิน เอายายสร้อย <laughs> โยนกันเลยนะคะ ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะคะ เพราะควานไม่อยู่นะคะ แต่ละเชือก คงหิวน่าดูนะคะ แต่ละเชือกนะคะ เช้าเช้านะคะ ก็ยังไม่มีลูกค้านะคะ สาวๆใหญ่ๆก็สแตนบายนะคะ ที่ทำงานเหมือนเดิมนะคะ วันหยุดยาวนะคะ ทางปางก็ไม่ได้ปิดนะคะ ก็ยังทำงานกันทุกวันนะคะ แล้วแต่ใครจะพักหรือว่าลานะคะ แล้วแต่ใครอยากพักอยากลา อ้วนแซ่บบอตื่นยัง เมื่อคืนแอบหนีไปเที่ยวงานเขาดาวใช่ไหม ทำไมเช้ามาง่วง หึ เธอแอบไปเที่ยวหนี ไปเที่ยวงานเขาดาวพัทยามาเหรอ ดูตา <laughs> ดูตา ทำไมตาไม่สวดไม่สายเหมือนตอนกลางคืนล่ะ ทำไมเช้ามาง่วงล่ะตอนทำงานน่ะ กลางคืนตาสวดตาใสเช้ามาง่วง ดวน กินแบบสบายใจ เอ็นดูป้าทับทิมอาจจะหลุดโซ่แล้วป้าทับทิมเอ้ย เอาให้อ้อยอีกสักหน่อย อุ๊บ เคยให้นะคะพอควานลี่มาก็นางก็รู้ว่าจะมีของกินนางก็ขอนะอยากได้นะอยากกิน ควานลี่มาผ่านไม่ได้เลยนาง นางขอนะคะขอขอของกินนะคะป้าทับทิม คุณยายนี่ไม่แคร์ผลไม้แล้ว น่าจะอิ่มแล้วมั้งขี้โพใหญ่แล้ววันนี้ ค่ะก็เนื่องใน วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะครอบครัวพังลำดวนนะคะก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ขอให้ ทุกๆท่านนะคะมีความสุขมากๆนะคะ ตลอดปีนี้ตลอดปีหน้าตลอดไปเลยนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคุณรักษาพระคุ้มครองนะคะรวยๆเฮงๆนะคะหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใดนะคะขอก็ขอให้ประสบ ความสำเร็จนะคะในทุกๆด้านนะคะเดินทางนะคะไปทางไหนนะคะไปเที่ยวนะคะในวันหยุดยาวก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะขอให้สนุกนะคะทุกๆท่านนะคะขอบพระคุณนะคะในความรักความเมตตานะคะที่มีให้ครอบครัวพังลำดวนเสมอมานะคะข้ามพ้นผ่านได้อีกหนึ่งปีแล้วนะคะ